สวัสดีครับก็มาต่อกันที่มุมมองทาง เทคนิคนะครับ อ่ะก็ เมื่อวานนี้นะครับตัวของตลาดหุ้นเนี่ยก็สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้นิดนึงนะครับแต่กราฟเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมาก เท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะพอดี ตรงนี้ไม่ขึ้น อ่ะโอเคนะครับ อ่ะก็ดูดูภาพ sector ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของภาพ sector เนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยก็หุ้นที่ขึ้นมาเด่นสุดก็น่าจะเป็นกลุ่มตัวของปิโตนะครับซึ่งพวกกลุ่มปิโตเนี่ยก็น่าจะอยู่ในในโซนของ leading นั่นแหละนะครับอ่ะตัวของ ผมขอเปิด Market Breadth ใหม่นะ Market Breadth ภาพไม่ขึ้น อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับตัวของ Market Breadth เนี่ยนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับจะเห็นว่า New High เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ New Low เราอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ อัตราส่วนเนี่ยก็จะเห็นว่าประมาณ สองต่อหนึ่งนะครับก็ New High ก็มากกว่า New Low ดังนั้นช่วงนี้จะเห็นว่าหลักๆเราก็พยายามโฟกัสกับเรื่องของการ break out นะครับถ้าตัวไหนมีการ break out เนี่ยเราจะมองว่ามันจะเป็นเชิงบวกนะครับอย่างตอนเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ย ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับเรามีการส่งตัวของ เอส ซี ซี นะครับออกไปใน Technical Talk นะครับว่ามันมีการ break out ออกจากรูปแบบของ Invert Head and Shoulder นะครับเนี่ย pattern เป็นประมาณนี้นะครับ เราลองดูนะครับตรงนี้เป็นไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็ตัวของหัวนะครับ มันเบรกตรงนี้นะประมาณช่วงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยเบรกปุ๊บนะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณบวกเลยทำให้ เอส ซี ซี เนี่ยก็เร่งตัวขึ้นไปได้ ค่อนข้างแรงนะอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้อง มีไอตัวห้อง Technical Talk ไว้นะเพราะว่าประเด็นเนี่ยมันก็คือบางครั้งเนี่ยสมมติเรามองมองที่ราคาปิดอย่างเงี้ยมันยังไม่เบรกนะครับแต่ ตอนเช้าวันถัดมาเนี่ยอยู่ดีมันเบรกขึ้นมาเนี่ยเราจะได้คอมเมนต์ได้ทันนะครับเพราะว่าสมมติลองนึกภาพว่า ถ้าให้ผมต้องมาเลือก เอส ซี ซี ต่อวันนี้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงี้ยผมก็มองว่าราคามันก็มันก็ลอยเกินไปนะอย่างเมื่อวานที่เราโพสต์เนี่ยโอเคมันก็อาจจะเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดมาบ้างละมันอาจจะขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ละแต่ตรงนั้นเนี่ยมันยังเล่นทันนะครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมีทั้ง ตัวบทวิเคราะห์ที่แบบ รายงานตามปกตินะครับแล้วก็มีตัวห้อง Technical Talk เพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับตัวของภาพ Set Index เนี่ยก็จะเห็นว่า คีย์แนวรับสำคัญเนี่ยยังอยู่ที่เดิมแหละนะครับก็คือ หนึ่งสอง เจ็ดห้า ก็คือถ้าตรงนี้ยังไม่หลุดเนี่ยเราก็ยังมองภาพเป็น sideway up นะครับแต่ถ้าเกิดหลุด หนึ่งสองเจ็ดห้า เนี่ยอาจจะแกว่งกลับมาเป็น sideway นะครับแต่ผมมองว่าถึงจะ sideway sideway up ยังไงเนี่ยภาพโดยรวมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับคือถ้าเกิด Market Breadth New High ยังมากกว่า New Low อยู่ตลาดมันก็ยัง ยังเล่นง่ายนะครับคือลองนึกภาพว่าสมมติเราบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ย sideway อย่างเงี้ยนะครับ sideway อย่างเงี้ยเราเราถ้าเกิด New Low เยอะกว่า New High อ่ะ ถึงตลาดไม่ลงเนี่ยแต่หุ้นส่วนใหญ่ลงอ่ะเราเล่นไปเราก็โอกาสขาดทุนเราก็สูงนะครับแต่ว่าช่วงที่แบบอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้มันไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด New High ยังมากกว่า New Low อยู่เรายังพอหาหุ้นที่ เทรดได้ง่ายเนี่ยได้ดีเนี่ยผมว่าแบบนี้ก็เป็นตลาดที่ถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวของ Set Index นะครับวันนี้ผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าตัวที่มันจะมากดดันเนี่ยก็คือเรื่องตัวของ Delta นะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็มีการคุยเรื่องตัวของ Delta กันไปนิดหนึ่งเหมือนกันในช่วงคำถามนะครับว่าตัว Delta เนี่ยผมว่ามันมี gap อยู่ซึ่งมันก็มีโอกาสจะถอยมาปิด gap ได้นะครับวันนี้ก็ลุ้นกันว่ามันจะลงมาขนาดปิด gap หรือเปล่านะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยมันมี gap อยู่ตรงนี้นะครับมันก็ถอยลงมาปิด gap คือมันเวลาปิด gap เนี่ยเราก็คงไม่สามารถหวังว่าปิด gap ปุ๊บจะ rebound ได้ปั๊บหรอกนะครับคือถ้ามันลงมาปิด gap เนี่ยถามว่าถ้าเกิดถอยลงมาต่อได้ไหมก็มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยเราจะได้พอมองเห็นว่าแนวรับเชิงเทคนิคของ Delta อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือช่วง gap นั่นเองที่ประมาณใกล้ๆตรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามสำหรับตัวของ Delta นะครับ อ่ะแล้วก็ไปคุยภาพของกลุ่มปิโตนิดนึงนะครับสำหรับกลุ่มปิโตเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ขึ้นแรงเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีพวก ไอ วี แอล นะครับมีพวก อ่า พี ที จี ซี นะครับสำหรับ ไอ วี แอล เนี่ยมันก็เป็น pattern นะครับคือ invert head and shoulder นะครับแต่ตัวนี้อาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่า neckline มันเอียงนะไม่เหมือน เอส ซี ซี ที่มัน neckline มันแบบตรงๆนะคือพวกอย่างนั้นมันจะแบบตามตามทฤษฎีเป๊ะๆแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยบางทีมี neckline เอียงนะครับก็ ไอ วี แอล ก็ break pattern นี้ขึ้นมาราคาก็ยังห่างเส้นสองร้อยวันอีกเยอะนะผมว่าก็ยังมีโอกาสจะขึ้นต่อสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับ ส่วน พี ที จี ซี เนี่ยก็ก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ จี ซี อ่ะผมไม่ได้ bullish ขนาดตัว ไอ วี แอล นะเพราะ ไอ วี แอล อยู่โซนต่ำกว่า ส่วน จี ซี อ่ะนะครับมันก็ปรับตัวขึ้นแหละแต่ว่ามันมี gap ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ซึ่งมันก็ปิดไปละนะครับคือ จี ซี ผมมองเป็นเกมแบบเล่นสั้นมากกว่าส่วน ไอ วี แอล อ่ะจะเป็นถือกลางยาวมากกว่านะครับอย่าง จี ซี เราก็ คุยไป Technical Talk ตรงนี้พอดีนะครับที่มันถอยมา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยก็เป็นจุดในการเข้าซื้อนะตอนนี้ก็ขึ้นมาขนาดปิด gap ละก็ถ้าเกิดจะเล่น Profit Run ก็เน้นตัว ไอ วี แอล แล้วกันตัว จี ซี ก็เล่นเป็นรอบๆแล้วกันถ้าเกิดมีถอยมา เอส เอ็ม เอ สองร้อย ใหม่ค่อยรับใหม่สำหรับตัวของ จี ซี นะครับ ไปดูภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับสำหรับ Future ก็คงเหมือนเดิมนะครับที่เราคุยกันไปว่า แปดสามห้า เนี่ยเป็นแนวหลักของเรานะครับถ้าเกิดปิดหลุดต่ำกว่า แปดสามห้า เนี่ยที่เราเปิด long ไว้ แปดสี่หนึ่ง ก็ต้อง stop loss นะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดปิดหลุดต่ำกว่า แปดสามห้า ก็ stop สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยตัวของหุ้นรายตัวเนี่ยเล่นง่ายกว่า เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับก็ปรับตัวลงนะครับตอนนี้เราก็มองว่าอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับเราลองดูผ่าน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับในตัวของราคาทองคำเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี รอบนี้เนี่ยไม่ได้ตัดขึ้นนะครับคือย่อมาไม่ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ารอบที่แล้วเนี่ยตอนที่มันมีการกลับ บี เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันจะมีการตัดขึ้นมาหน่อยนะครับแต่รอบนี้จะเห็นว่าไม่สามารถตัดขึ้นมาได้ก็แปลโมเมนตัมมันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มแผ่วๆ ไปสำหรับตัวของราคาทองคำก็คงระวังการพักตัวมากกว่านะครับ ส่วนน้ำมันก็ไม่ต้องคอมเมนต์มากแล้วกันนะครับ sideway down นะไม่มีอะไรเลยส่วนเงินบาทก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่ต้องทำอะไรเพราะว่าก็ลงมาไม่ถึงแนวรับที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าเราปกติเราจะเน้นเปิด long แถวโซนสามสิบเอ็ดสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ ไปดูหุ้น แนะนำดีกว่านะครับสำหรับตัวของหุ้นแนะนำเนี่ย ตัวแรกวันนี้นะครับก็คือตัวของ BANPU นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปว่าช่วงนี้นะครับเวลาผมสกรีนในตัวของชาร์ตเนี่ยผมก็พยายาม ปรับตางผมให้หาว่ามี pattern อะไรหรือเปล่ามีอะไรที่แบบน่าลุ้นการ breakout ไหมนะครับก็ไปเจอตัวของ BANPU เนี่ยแหละที่ high เนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับ ห้าจุดศูนย์ห้า เนี่ยอยู่ตรงนี้มาเป็นเดือนสองเดือนละนะครับแต่ pattern เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ประมาณเดือนล่าสุดเพราะว่ามีการยก low ที่สูงขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็เลยเกิดเป็น pattern ที่เราเรียกว่า ascending triangle นะครับ key สำคัญถ้าเกิดเบรก ห้าจุดศูนย์ห้า ขึ้นไปก็เป็นสัญญาณบวกนะเป้าหมายคือ ห้าจุดสองห้า แล้วก็ ห้าจุดสี่ศูนย์ แนวรับ ห้า บาท stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดเก้า สำหรับ BANPU ตัวที่สองนะครับจะเป็นการ break out จากโซนต่ำแต่ว่าไม่ได้มี pattern อะไรนะครับแต่เป็นการเบรกออกจากกรอบ sideway เฉยๆสำหรับตัวของ JMT นะครับสำหรับ JMT ก็ถือว่า sideway มานานเหมือนกันตั้งแต่พฤศจิกายนนะครับก็ประมาณคร่าวๆว่าสองเดือนและล่าสุดเนี่ยราคาเบรกจากกรอบ sideway ได้แล้วนะครับก็ต้องถือเป็นการเบรกวันแรกดังนั้นเบรกวันแรกน้ำหนักก็ควรจะไปต่อนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับราคาก็ยังห่างเส้นสองร้อยวันก็ต้องเยอะอาจจะไม่ต้องมองขนาดเส้นสองร้อยวันก็ได้นะครับอาจจะมองแค่เป้าหมายประมาณ เก้าจุดเจ็ด หรือช่วงสิบ บาทก็ถือว่ามี upside ในการเล่นสำหรับ JMT แนวรับนะครับ เก้าจุดสอง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปดจุด เก้า สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเล่นแนว breakout นะครับก็มาดูแนว pullback นะครับก็คือตัวของ CPF นะครับสำหรับ CPF ก็คือย่อมาที่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับก็ไม่หลุดนะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แตะปุ๊บก็มี candle กลับตัวดังนั้นเราก็ต้องมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับเวลามันย่อเพื่อขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมองเป้าหมายว่ามีโอกาสจะเกิด higher high นะครับก็น่าจะมาแถวมัน ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดสอง สำหรับ CPF สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกก็เป็นตัวของ KAMART นะครับ KAMART เนี่ย pattern เดียวกับตัวของ BANPU เลยก็คือ pattern อ่า ascending triangle นะครับราคาก็จ่อแนวเบรกเหมือนกันประมาณ เก้าจุดหนึ่ง เบรกได้ก็เป็นสัญญาณบวกเป้าหมาย เก้าจุดสาม และ เก้าจุดห้า นะครับแนวรับก็ เก้า บาท stop loss ก็ถ้าต่ำกว่า แปดจุดแปด สำหรับ KAMART ตัวถัดมาเป็นตัวของ NEX นะครับ NEX จะเป็นเล่นแบบ pullback นะครับก็คือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของ NEX นะครับก็ถอยลงมาไม่หลุดนะครับก็มองเป็นการย่อขึ้นนั่นเองแนวต้านด้านบนเนี่ยก็แถว high เดิม หนึ่งจุดสองเก้า แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับแล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ สำหรับ NEX นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ ที ที เอ นะครับสำหรับ ที ที เอ ก็จะเป็นแนว mean reversion แหละ เราก็จะเห็นว่าแถวช่วง low เดิมเนี่ย มันก็ถือว่ามีลักษณะของ bullish divergence อยู่นะครับหรือใครจะมองว่าเป็นการกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวของ ที ที เอ เนี่ยการปรับตัวขึ้นเนี่ยแนวต้านด้านบนก็ สี่จุดห้า แล้วก็ สี่จุดห้าแปด แนวรับ สี่จุดสาม stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดสอง สำหรับตัวของ ที ที เอ นะครับ นี่ก็ครบละสำหรับหุ้น แนะนำนะครับหลักๆก็ยังเน้นเหมือนเดิมก็พยายามโฟกัสกับแนวของการ break out สำหรับ หุ้นไทยในช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาดูที่คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ อ่า Google นะครับ จี โอ จี แปดสิบ นะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับถ้าเกิดถามหุ้นกลุ่มเทคมาจะเห็นว่าผมจะไม่ให้แนวต้านที่ไฮเดิมเพราะผมคิดว่ากลุ่มเทคตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการแบบพักตัวด้านข้างนะครับดังนั้นแนวต้านเนี่ยผมจะให้ประมาณสัก ห้าจุดสอง สำหรับตัวของอ่ะ Google แปดสิบ นะครับ อ่ะ Delta ก็ gap หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับส่วน คอม เซเว่น อันนี้ก็ปิด gap ไปแล้วนะครับที่ประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับก็เข้าใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับแนวต้านคือ ยี่สิบจุดห้า สำหรับ คอม เซเว่น ตรงจุดนี้ ยี่สิบ เนี่ยไป ยี่สิบจุดห้า มันก็แค่ ห้า ช่องเองผมว่าน้อยไปที่จะเล่นสำหรับตัวของ คอม เซเว่น นะครับก็ต้องรอแนวรับประมาณ สิบเก้าจุดสี่ สิบเก้าจุดห้า แหละสำหรับ คอม เซเว่น ถึงจะเล่นได้นะครับ ส่วน Tasco นะครับ Tasco ก็ ย่อตัวลงมานะครับย่อตัวลงมาแต่จะเห็นว่าย่อลงมาไม่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยนะครับก็ยังถือว่าเป็นเป็นการย่อเพื่อขึ้นได้อยู่สำหรับตัวของ Tasco นะครับคือถ้าเล่น Tasco เนี่ยผมว่า เวลาเราเห็นเห็นจุดในการเข้าซื้อเนี่ยปกติเนี่ยเทคนิคเราต้องการสามจุดถูกไหมครับก็คือ จุดซื้อจุดขายจุด take profit แต่ว่าจุดที่ผมจะไม่ดูก่อนเลยเนี่ยคือจุด take profit นะครับ take profit ยังไงดูหลังสุดเลยนะครับจุดแรกเนี่ยมันคือจุดซื้อหรือจุด stop loss ที่ต้องต้องเห็นก่อนให้ได้นะครับคือบางบางตัวเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องของการ break out เราจะเห็นจุดซื้อก่อนหุ้นส่วนใหญ่จะเห็นจุดซื้อก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยเราอาจจะประเมินจากจุดตัวของ stop loss ก่อนว่าโอเคถ้ามันเปิด gap ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ควรหลุดตรงไหนเราจะได้เห็นว่าโอเค stop loss เราอาจจะมองเป็นเส้นสองร้อยวันที่ สิบสี่จุดสี่ ก็ได้เราก็อาจจะมองว่าถ้าเกิด stop loss เรา สิบสี่จุดสี่ เนี่ยถ้าเราซื้อประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด อะไรเงี้ยแล้ว สิบสี่จุดสี่ เป็น stop loss เนี่ยก็จะเห็นว่า downside ก็ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดมันปรับตัวขึ้นเนี่ยขึ้นไปแถวมา สิบห้าจุดเจ็ด upside ก็จะเยอะกว่าสำหรับตัวของ Tasco นะครับ ส่วนตัวของ เอ เอ็ม ดี แปดสิบ นะครับ สำหรับ เอ เอ็ม ดี ก็คุยไปแล้วนะครับว่ามันก็เป็นอยู่ในช่วงของ sideway นะครับแนวรับด้านล่างก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแนวต้านด้านบนก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็ภาพค่อนข้างจะเป็น sideway สำหรับตัว เอ เอ็ม ดี ส่วน Siri นะครับ Siri อ่ะจริงๆก็เล่นเป็นแนว break out ได้แต่ว่าเนี่ยมันเป็น อ่าเป็นเบรกสามเหลี่ยมตรงเนี้ย สำหรับตัวของ Siri นะครับแนวต้านด้านบนเนี่ย หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับแนวรับด้านล่างก็ หนึ่งจุดสามหก stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามสาม สำหรับ Siri ก็เป็นการ break pattern สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ส่วนตัวของอมตะนะครับอมตะเหมือนเราจะโดนหลอกนะครับเพราะว่า เบรกเส้นสองร้อยวันมาเนี่ยแล้วมันยืนไม่ยืนไม่ได้นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาต่ำนะครับแปลว่าแรงซื้อเนี่ยยังไม่พอที่จะทำให้ราคาเร่งตัวขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังยังถือว่าอยู่ในกรอบของ sideway อยู่นะครับ break break ยังไม่ได้ก็มอง sideway ไปก่อนสำหรับอมตะนะครับแนวรับก็แถวประมาณช่วง สิบห้าจุดสี่ ถึง สิบห้าจุดห้า ส่วนตัวของ ซี บี จี ผมว่ามัน มันดูกลางๆนะครับยังผมว่ายังไม่รู้จะเล่นยังไงนะสำหรับตัวของ ซี บี จี แต่ผมพอมองออกไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงว่าถ้าเกิดมัน มันฟอร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็น pattern ascending นะครับแต่ตรงนี้เร็วไปจะเล่นเพราะว่า ascending ตรงนี้มันยังไม่ได้ปลายนะครับเราต้องรอสักพักไปก่อนให้มัน sideway ไปก่อนให้มันอยู่ที่ปลายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นเบรกสำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับ อ่ะสำหรับตัวของควายโฉแปดสิบเนี่ยมันเปิดมาลอยก็นั่งเยอะนะครับก็ตัวหุ้นฮ่องกงตัวไหนเปิดลอยเยอะเนี่ยเราไม่เราก็ไม่ค่อยอยากให้ไปไล่นะครับก็อาจจะให้รอ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ถึงจะเล่นได้สำหรับตัวของควายโฉนะครับ CPF คุยแล้วนะคอมเซเว่นคุยแล้วนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของปตทสผนะครับสผก็ปรับตัวลงมาแรงเลยนะครับตอนนี้หลุดเส้นสองร้อยวันลงมาก็ ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อนะครับรอให้มันตั้งฐานให้ได้ก่อนดีกว่านะครับให้มันตั้งฐานแล้วกลับมายืนใน เอส เอ็ม เอ สองร้อย ให้ได้ก่อนแล้วค่อยค่อยซื้อนะครับคือบางคนอาจจะเห็นว่าตรงนี้มี golden cross หรือเปล่านะครับอ่าใช่นะมี golden cross แต่ว่าราคามันลงมาแรงนะครับไอ้ golden cross อ่ะมันไม่ได้เป็นสัญญาณแบบเกิดขึ้นปุบปับแล้วแบบขึ้นเลยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นลมหนุนหลังในระยะยาวอะไรเงี้ยมากกว่านะครับเราก็เลยต้องรอให้สั้นๆเนี่ยมันมีการกลับมา confirm ก่อนก็คือรอให้ราคากลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยให้ได้ก่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเล่นสำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับ มาดูที่ตัวของไพลอนนะครับไพลอนก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็แอบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยตั้งแต่ทะลุผ่านเส้นสองร้อยเนี่ยก็ sideway up sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการขึ้นแบบเปิด gap ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะไปไล่อยู่แล้วนะครับก็แนวรับเนี่ยประมาณ สองจุดหก หรือ สองจุดหกสอง ที่เป็น gap สำหรับไพลอนนะครับส่วนแนวต้านก็ สองจุดแปด นะครับการขึ้นก็ดูเป็น sideway up นะครับ มาที่ตัวของ Calcom นะครับ Calcom ก็ ดูเป็น sideway แล้วมากกว่านะครับแนวรับก็ สี่จุดสี่ นะครับช่วงนี้นะครับแนวต้านก็ สี่จุดแปด ก็เป็น sideway นะผมก็ยังไม่เห็น pattern อะไรใหม่ๆสำหรับตัวของ Calcom ส่วน ที วี โอ นะครับก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็ขึ้นมาจนใกล้เส้นสองร้อยวันละ ระวังแรงขายยี่สิบสามหน่อยนะครับแนวรับแถวมา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ถึง ยี่สิบสอง นะถ้าทุน ยี่สิบสองจุดหก เนี่ยผมว่าแถวเส้นสองร้อยอ่ะขายก่อนดีกว่านะครับ มาที่ ซี ดับเบิลยู ที นะครับ สำหรับ ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยแป๊บนึงนะผม ถ้าเดี๋ยวนี้ตัวเล็กอะผมต้องบอกก่อนบางตัวผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นกราฟทุกวันก็เลยแบบต้องต้องใช้เวลาคิดนิดนึงนะครับสำหรับตัวของ ซี ดับเบิลยู ที เนี่ย ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันหลุดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมา แต่มันก็ยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับผมมองว่าตัวนี้มันอยู่กลางๆซะมากกว่านะครับคือไม่ได้บวกไม่ได้ลบขนาดนั้นนะครับคือ key สำคัญผมว่า ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยมันจะมีการเล่นสองแบบคือถ้าเกิดลงมาที่เส้นสองร้อยผมว่าตรงนี้เล่นได้หรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดกลับมายืนเหนือเส้นยี่สิบเนี่ยยืนเหนือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เนี่ยก็กลับมาเล่นได้ถ้ากลับยืน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด วาง stop loss คืนที่ ศูนย์จุดเก้า เลยสำหรับ ซี ดับเบิลยู ที นะครับ ส่วน จี พี เอส ซี นะครับ จี พี เอส ซี ก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ เลยจากเส้นสองร้อยมาระยะหนึ่งละนะครับก็คง ไม่ได้เหมาะกับการไล่นะครับแนวต้านก็แถวสามสิบแปดส่วนแนวรับอ่ะมันห่างนะครับประมาณ สามสิบห้าจุดสองห้า เลยสำหรับ จี พี เอส ซี ส่วนเอราวัณนะครับเอราวัณเมื่อวานมีแรงซื้อมาหน่อยแต่ว่าแรงซื้อของมันก็ถือว่ายังไม่ได้มีนัยสำคัญนะครับเพราะว่า ไอ้แรงขายสองวันก่อนหน้าเนี่ยแรงนะครับแรงซื้อมาวันเดียวอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังไม่ได้ดีมากก็ต้องรอให้เอราวัณเนี่ย ทำฐาน sideway ไปก่อนนะครับผมว่า wait and see ดีกว่าสำหรับตัวเอราวัณนะครับยัง ไม่ได้มีจังหวะในการไปเล่นอะไรนะครับ อ่ะสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยจริง บี ดี เอ็ม เอส วันนี้ มันก็ถ้าจะเล่นเป็นแนวเบรกมันก็พอได้นะครับ มันจะมองเป็น pattern ประมาณนี้นะครับว่ามันคล้ายๆกับ bull flag นะครับก็คือมันมี shoot ขึ้นมาทีนึงตรงนี้นะครับ form เป็น flag ตรงนี้ถ้าเกิดทะลุผ่านประมาณ สิบเก้าจุดหก เนี่ยก็พอเล่นได้สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเป้าหมายคือ ยี่สิบจุดสาม ถึง ยี่สิบจุดห้า สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็เป็น bull flag ไปส่วน ไอ วี แอล อ่ะนะครับผมว่าก็มองไปแถว สิบเก้า ยี่สิบ ไปเลยนะครับสำหรับ ไอ วี แอล โอเคมาที่ตัวของ Echo นะครับสำหรับ Echo ก็ ฟื้นตัวขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มาจ่อที่โซนของแนวต้านละสำหรับ Echo แต่ Echo เนี่ยปกติธรรมชาติของมันเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่หุ้นที่มัน มันเป็นหุ้นเชิง defensive มันก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบเหมาะกับแนวแนว breakout อะไรมากนะครับคือผมเลยมองว่าตรงนี้ถ้าเบรกก็อาจจะไม่ได้ขนาดต้องไล่ตามนะครับผมคิดว่าถ้าเบรกอ่ะน่าจะเป็นการเบรกแล้วเราย่อมากกว่าถ้าเบรกเราย่ออย่างเงี้ยเราค่อยมาซื้อตอนที่มันย่อก็ได้สำหรับตัว Echo นะครับตอนนี้เราก็รอดูไปก่อนนะครับว่ามันจะ เบรกขึ้นมาได้ไหมนะครับ ส่วน iTel นะครับ iTel เนี่ยถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยก็คงต้องเก็งกำไรตรงนี้แหละที่เป็นเส้นสองร้อย หนึ่งจุดสามหนึ่ง แนวต้านก็ หนึ่งจุดสี่สี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดสองแปด สำหรับตัวของ iTel นะครับ ส่วน ซี อาร์ ซี ผมว่าก็ก็เหมือนเดิมแหละนะครับถ้ามีอยู่ก็ถือได้นะครับ ซี อาร์ ซี ผมว่าก็อยู่ในโซนที่ต่ำนะครับก็มีโอกาสจะฟื้นกลับมาก็แถวประมาณสิบเก้าบาทน่าจะเป็นแนวต้านแนวรับก็โซนสิบแปดบาทนะครับก็ยังยังถือได้นะครับไม่ได้ไม่ได้แย่อะไร ส่วน วี จี ไอ นะ วี จี ไอ โอเคมีเริ่มมีอ่ะมี candle กลับตัวอย่างเงี้ยน่าจะพอเล่น rebound ได้แต่ว่าเป้าหมายของการ rebound แค่หนึ่ง หนึ่งบาทนะครับแล้วก็ stop loss หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็ risk reward มัน reward มากกว่า risk นิดนึงนะครับสำหรับตัว วี จี ไอ โอเค KAMART คุยไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออีกสองตัวสุดท้ายนะครับ Novo บี แปดสิบ นะครับ ก็จริงตัวเนี้ยก็จริงผมชอบแหละนะครับเพราะว่า ถ้าดูภูมิภาคเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ผมชอบทางฝั่งยุโรปนะครับแล้ว Novo บี แปดสิบ เนี่ยมันก็มี pattern ที่เราเรียกว่า invert head and shoulder นะครับมันอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปแถวประมาณนี้ได้ใกล้ๆถึงสองบาทสำหรับ Novo บี แปดสิบ นะครับแล้วก็ปิดด้วยตัวของ บี เอ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ บี เอ เนี่ยผมว่าด้านบนเนี่ยก็ดูเปิดเหมือนกันนะครับ บี เอ นี้เราก็คุยไปตอนเราเห็น Golden Cross นะครับว่า Golden Cross ละน่าซื้อสำหรับ บี เอ นะครับซึ่งถ้ามองออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวต้านด้านซ้ายยังไม่ค่อยชัดด้วยซ้ำนะครับก็มองไปแถวประมาณ สิบหกจุดหก เลยถ้าเกิดถือได้เป็นระยะกลางหน่อยสำหรับตัวของ บี เอ นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบมุมมองเทคนิคประมาณนี้ละนะครับก็เดี๋ยวรอพบนักวิเคราะห์พื้นฐานกันต่อนะคำถามอื่นๆนะครับก็รอไปติดตามใน Chart Perspective ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ